ขอโทษทีนะโทรมาไม่ติดสักทีเลยอะ แม่แกอะลืมโทรศัพท์ไว้ในกระสอบข้าวสาร แล้วก็หาไม่เจอก็เลยเลิกใช้ไปพักหนึ่งอะ
ไม่น่าล่ะโทรมาถึงไม่ติดดีนะที่พี่โทรกลับไป แล้วนี่พี่อยู่กับป้าสองคนเหรอคะแล้วป้าล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยบ้านของหนูสากับหนูพาไงแม่กับพี่อะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกแค่แวะมาทำความสะอาดบ้างเป็นครั้งคราวน่ะ
แล้วอาภาเขาอยู่คนเดียวเหรอคะ
อืมก็ตั้งแต่หนูแต่งงานเขาก็อยู่คนเดียวนะไม่เห็นมีใครแต่ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกไปนู่นบ้างไปนี่บ้างบางทีนะก็หายไปเป็นเดือนๆเลย
เขาทำงานอะไรเหรอคะทำไมถึงได้หายไปเป็นเดือนๆแล้วก็ฝากกุญแจไว้ทำความสะอาดบ้านแบบนี้
อืมเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะเห็นเที่ยวไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆแล้วก็เอาไปลงเว็บเว็บพาคนไปเที่ยวอะไรนี่แหละ รอบเนี้ยที่หายไปอ่ะก็คงเหมือนกันพี่ก็เลยไม่ได้ถามอ่ะว่าไปไหน
แปลกจัง ทำไม หนูถึงรู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่ มากกว่าที่บ้านสามีที่บ้านได้อีก
โกสาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กนี่ถึงจะไม่ได้กลับมาเลยตั้งแต่แต่งงานก็เถอะ
นี่เหรียญอะไรเหรอคะ
นี่จำไม่ได้จริงๆเหรอ คิดว่ามีแต่ในนิยายซะอีกนะเนี่ย
ค่ะ จำไม่ได้เลย นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
เนี่ยเหรียญรางวัลแข่งว่ายน้ำของอาภาเขา
อืม แสดงว่า อาภาเขาว่ายน้ำเก่งมาก แล้วหนู หนูล่ะคะ หนูว่ายน้ำเก่งเหมือนอาภาไหม
เท่าที่อาภาเคยเล่าให้ฟังนะ เหมือนหนูสองคนอะจะเพิ่งมาหัดว่ายน้ำกันตอนโตเป็นสาวแล้ว รู้สึกจะตอนเข้ามหาวิทยาลัยได้ไม่นานอะ แต่หนูอะเป็นตะคริวแล้วก็จมน้ำก็เลยไม่ยอมหัดว่ายน้ำอีก
งั้นก็หมายความว่า หนูว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ตั้งแต่เป็นตะคริวคราวนั้นอะนะ หนูก็ไม่ยอมหัดว่ายน้ำอีกเลย ต่างจากอาภาที่ตั้งใจฝึกจนเก่ง แล้วก็ลงแข่งจนชนะได้รับเหรียญรางวัลมานี่แหละ นี่ไง รูปรับรางวัล
เก็จอาภา น้องสาวหนูเหรอคะ
อืม ยังมีรูปอื่นอีกนะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.